จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญา ร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า 30 ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา 17:30 น.ทางช่อง TNN 2 True Vision 08
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับปกติรายการของเราก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นเพื่อนสำหรับน้องๆเด็กๆและเยาวชนแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับในการที่จะน้อมนำองค์ความรู้จากแขกรับเชิญของเราจากหลากหลายทุกวงการทุกวิชาชีพทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเพื่อมาร่วมพูดคุยและก็สนทนานะครับโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศีลธรรมและจริยธรรมอันดีของสังคมของเราวันนี้รายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขของเราก็คงต้องเป็นหน้าที่ของผมนะครับในการที่จะทำหน้าที่สนทนากับแขกรับเชิญแต่เพียงผู้เดียวนะครับเพราะว่าน้องๆเยาวชนของเราช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างสอบปิดภาคเรียนกันก็ขอให้น้องๆทุกคน โชคดีนะครับ มีความรู้มีความสามารถ นะครับก็คงรอโชคอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็คงต้องดูหนังสือกันหนักหน่อย ครับวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่ในวงการทางด้านศีลธรรมจริยธรรมนะครับนอกจากเป็นข้าราชการทหารที่เกษียณมาแล้วก็ยังทำหน้าที่ในการที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ในการรักษาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งขณะนี้นะครับท่านมีโอกาสได้เข้าไปสู่สภาพัฒนาการเมืองที่เรียกว่าสพม.นะครับเป็นรองประธานคณะทำงานการสื่อสารสาธารณะที่เป็นอิสระนะครับแล้วก็คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอนุกรรมการการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาตินะครับในอนุกรรมการปปช.และเป็นเลขาธิการเครือข่ายภาคราชการและภาคประชาสังคม 84 องค์กร ซึ่งในวันนี้เราอยู่กับท่านพลตรีหญิงอุศนีเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขออนุญาตเรียกพี่อุศนีก็แล้วกันนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ในการที่มีโอกาสได้เชิญมาในรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขในวันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าในระหว่างนี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็มีโอกาสได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าซึ่งเราพูดคุยในประเด็นต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องศีลธรรมและจริยธรรม
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าสันติศึกษามาโดยตลอดพูดถึงพระบรมศาสดาซึ่งเป็นสถาปนิกเอกของโลกและวันนี้นะครับก็มาถึงสถาบันการเมือง
ค่ะ
ครั้งก่อนก็มีการโยงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือน
มันหนีกันไม่พ้นหรอกค่ะ <laughs> มันหนีกันไม่พ้น
ธรรมะจัดสรรน่ะธรรมะจัดสรรว่า เมื่อมีพระพุทธเจ้าก็ต้องมีพระสงฆ์เมื่อมีพระสงฆ์ก็ต้องพูดถึงเรื่องศีลธรรมจริยธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่อุศนีเองนี่ก็นอกจากเป็นสื่อสารทางด้านธรรมะที่ พูดคุยในแง่ของศีลธรรมจริยธรรมมาโดยตลอดแล้วตอนนี้มีโอกาสได้ไปนั่ง ที่สพมเนี่ย
ค่ะ
สมาชิกสภาพัฒนาการเมืองแล้วก็เป็นรอง
ค่ะ
ประธานคณะกรรมการสื่อสารสาธารณะที่เป็นอิสระแล้วก็คณะกรรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติในอนุกรรมการปปช.ด้วยเนี่ยเรายังเป็นเลขาธิการของเครือข่ายภาคราชการและภาคประชาสังคม 84 องค์กรด้วย มีโอกาสเข้าไปนั่งตรงนั้นเนี่ย เป็นยังไงไปยังไงมายังไงถึงได้ไปนั่งตรงนั้น
ค่ะ
แล้วคิดว่าไปนั่งตรงนั้นแล้วเนี่ยจะมีโอกาสได้ช่วยในเรื่องที่เราได้ขับเคลื่อนในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมยังไงบ้างครับผม
ค่ะมีความตั้งใจสูงมากนะคะ ทุกอย่างมุ่งสู่ทำเพื่อเป็นพุทธบูชา
ครับ
นะคะเพราะว่าเราถือว่า ประเทศไทยเราเนี่ยโชคดีมากนะที่เรามีพระพุทธศาสนาเป็นสถาบันหลัก
ครับ
นะคะของประเทศชาติงั้นตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าอะไรก็ตามนะคะที่จะเป็นฐานที่ดีสำหรับที่จะทำให้ประชาชน ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเนี่ยได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนแล้วเนี่ยก็อยากจะสืบสานแล้วก็ทำในจุดตรงนั้นนะคะ
อืม ครับ
อาจจะนับว่าเป็นความโชคดีก็ได้นะคะที่ บังเอิญในช่วงที่กำลังมีประเด็นปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
ซึ่งในระยะต้นตรงนั้น
รู้สึกจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะตอนนี้
<laughs> ในระยะแรกนะคะที่มีการเคลื่อนไหวกันนะเป็นในรัฐบาลของช่วงของคุณชวนหลีกภัยนะคะตอนช่วงนั้น
อ๋อครับ
2542 2543 องค์การเพื่อความโปร่งใสนานาชาติเนี่ยก็ได้
อืม
มีการรายงานในลักษณะที่ว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยมีผลของการทุจริตเนี่ยค่อนข้างที่
อืม
จะสูงนะคะก็หมายถึงได้คะแนนต่ำใน 10 เนี่ยได้ 3.4 3.3 อะไรอย่างเนี้ยนะคะ
ครับ ได้คะแนนต่ำแต่ว่าติดเรตติ้งที่ว่ามีทุจริตคอร์รัปชันสูงเนี่ย <laughs> ครับ
ได้คะแนนต่ำ ก็คือแสดงว่าสูงคะแนนต่ำแสดงว่าคอร์รัปชันเนี่ยสูง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในจุดตรงนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ตอนนั้นมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ตั้งเป็น มูลนิธิประเทศไทยใสสะอาดนะคะ
อ๋อ
ในภาคส่วนตรงนั้นและในส่วนของทางด้านภาคราชการและภาคประชาสังคมก็มีการเคลื่อนไหวจนกระทั่งเกิดมาเป็นเครือข่ายภาคราชการ
อื
นะคะที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะและภาคประชาสังคม
ม ครับ
84 องค์กรตรงนั้นนะคะเราเริ่มจากจุดตรงนั้นแล้วก็ได้มีการขยับขยายไปในแวดวงของทางราชการนะคะมีศูนย์ราชการใสสะอาดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการสัมมนามีการประชุม
อืม
พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็หาเหตุผลที่มาที่ไปว่าทำไมเนี่ย ประเทศเราถึงได้มีการทุจริตกันปรากฏออกไปเนี่ยถึงขนาดที่นานาชาติเนี่ยเขาก็เริ่มพูดถึงกันในลักษณะที่ทำให้เราอาจจะเสียหายอะไรในลักษณะนั้นนะคะเพราะในจากจุดตรงนั้นเนี่ยค่ะก็จึงได้มีการเคลื่อนไหวมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
จนต่อมาถึงในรัฐบาลชุดต่อมาซึ่งตรงนั้นก็คือรัฐบาลของคุณทักษิณ
ครับ
ก็ยังมีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้อยู่ถึงขนาดที่เรียกว่าจะทำสงครามกับการทุจริตคอร์รัปชันอะไรเนี่ยนะคะก็ต่อมาเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าเป็นที่น่าประหลาดใจว่าในความพยายามที่จะทำตรงนั้นเนี่ยกลับผลของการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าคะแนนตรงนั้น
อืม ครับ
ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะบางปีนะคะก็ลดลงบางปีก็เพิ่มขึ้นนะคะ
ไม่ได้ดีขึ้นเลย อืม
มีสถิติที่ปรากฏเนี่ยที่น่าสนใจมากๆว่าแม้ในปี 2550 เนี้ยก็ยังตกแตกตกแตกอยู่ตรงที่เดิมประมาณ 3.4 3.5 ขึ้นถึง
อืม
4 ก็ไม่ขึ้น 5 นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
ตั้งแต่ปี 50 ปีนี้56 แล้วก็ยัง
5 5 6แล้วก็ยังตอกแตกอยู่ตรงแถบๆนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ต้องมาพิจารณากันว่าเอ๊ะมันมีอะไรกันแน่
ตอกแตกอยู่นะ อืม
ในจุดตรงเรื่องของสิ่งที่มันเกิดเป็นสิ่งที่อาจจะผิดปกติอะไรบางอย่างขึ้นในแผ่นดินของเราตรงจุดตรงนี้เนี่ยเดิมทีเขาก็มองแต่เฉพาะในภาคราชการ
ครับ ครับ
ว่ามีการทุจริตกันอะไรกันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจากการที่ได้มีการประชุมสัมมนาและมีองค์กรภาคเอกชนมาร่วมมือกันหลายอย่าง ก็มองออกไปถึงนอกเหนือจากภาคราชการ
อ๋อมีภาคอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วย
ว่าตรงนี้เนี่ยจากการสนับสนุนของภาคเอกชนด้วยหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้การทุจริตของทางราชการนั้นเป็นไปอย่างเป็นล่ำเป็นสัน
อืม อ๋อเขาเรียกเป็นล่ำเป็นสัน
นะคะเป็นไปอย่างเป็นล่ำเป็นสันเพราะว่า
พาไปสู่หายนะ
มีความรู้สึกว่าเขาคงจะต้องมีการร่วมไม้ร่วมมืออะไรกันในจุดตรงนั้นนะคะเรียกว่าทั้งภาครัฐนะคะทั้งภาคเอกชน
อ๋อ ภาค เอกชน
ได้ร่วมมือกันก็เลยมองไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ
ต้องเอาภาคประชาชน
อ๋อเอาภาคประชาชนมาเป็นผู้ตรวจสอบ
เอาภาคประชาชนเข้ามาเป็นตรวจสอบละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้เนี่ยต้องเอาเข้ามาตรวจสอบแล้วนี่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองถูกไหมคะ
อื ม
ถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการที่จะทำแผนพัฒนาการเมืองเนี่ย
ครับ
มันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2436 เพราะว่าหลังจากที่ มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 นะคะตรงนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองว่าเอ๊ะ
อ๋อ
มันจะต้องมีการพัฒนารูปแบบอะไรในทางการเมืองไหม แล้วก็เลยมีการออกเป็นแผนพัฒนาการเมืองมาระหว่างปี
อืม
2536 ถึงปี 2540 แต่ปรากฏว่าแผนพัฒนาการเมืองในฉบับแรกที่ออกมาเนี่ย ไม่เป็นผลเท่าไหร่เนื่องจาก ไม่ได้ระบุถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ยังเน้นอยู่ในภาคของราชการนะคะว่า
อืม อืม
ราชการเนี่ยเป็นหลักในการที่จะดำเนินการแล้วก็ไม่ได้มี ข้อที่จะกำหนดเป็นบทลงโทษว่า
อืม
ถ้าไม่ทำแล้วจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะคะแล้วถ้าทำก็จะยกย่องเชิดชูขนาดไหนอะไรก็ไม่ได้ชัดเจนตรงนั้น
อ๋อ
จนกระทั่งมา หลังจากปี 2540 ที่มีการ เรียกว่าเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาในปี 2540 ในมาตรา
ครับ ถือว่าเป็นฉบับ ภาค ประชาชนมีส่วนว่างั้นเถอะอืม
27 ใช่ค่ะในมาตรา 27 ก็มีระบุนะคะมีระบุออกมาว่ารัฐต้องจัดให้มีแผนพัฒนาการเมืองจัดทำมาตรฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการและพนักงานหรือลูกจ้างอื่นของรัฐนะคะเพื่อป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบและเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่
อืม อืม
อันนี้ก็มีระบุออกมานะคะในมาตรา 77 นะคะแต่ก็ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยก็ยังอิงอยู่กับในเรื่องของ
ครับ
ทางด้านของข้าราชการอยู่ดี ยังไม่ได้ลงไปชัดในเรื่องของ
อืม
ประชา
ข้าราชการประชาชนและข้าราชการการเมือง
ชนที่จะเข้ามาหาใช่ที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะต้องมาดูแลอะไรตรงนี้จนกระทั่ง
อืม
เกิดเหตุ เมื่อปี 2549
เป็นยังไงอ๋อ
นะ
<laughs> เปลี่ยนการ
คะก็มีการเปลี่ยนแปลง
รูปแบบอืม
ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดรัฐธรรมนูญปี 2550 ตรงนี้เริ่มมีความชัดนะคะมีความชัดขึ้นมาแล้วว่า
อืม
จะต้องให้มีการพัฒนาเนี่ยมีแผนพัฒนาการเมืองเนี่ยที่ชัดเจนและเพื่อที่จะให้แผนพัฒนาการเมืองนั้นน่ะเดินหน้าไปได้นะคะจึงได้กำหนดว่าต้องมีองค์กรที่มารองรับ
อ๋อ
ในการที่จะรับผิดชอบตรงนี้
จึงเป็นที่มา
จึงเกิดเป็น ที่มาของสภาพัฒนาการเมือง
อ๋อ
นะคะเกิดเป็นตรงจุดตรงนั้น
หรือเรียกย่อว่าสพม
ใช่ค่ะเกิดตรงจุดตรงนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีกำหนดเอาไว้ชัดเจนนะคะในเรื่องของแนวนโยบายด้านการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
ในมาตรา 78 วงเล็บ 7 นะคะในมาตรา 78 นี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับแนวนโยบายรัฐจะต้องดำเนินการตามนโยบายบริหารราชการแผ่นดินที่มีความชัดเจนที่เกี่ยวกับเรื่องของสภาพัฒนาการเมืองหรือแผนพัฒนาการเมืองนะคะได้มีระบุไว้อย่างนี้ค่ะว่า จัดให้มีแผนพัฒนาการเมือง รวมทั้งจัดให้มีสภาพัฒนาการเมืองชัดนะคะ
อืม
ที่มีความเป็นอิสระเพื่อติดตามสอดส่องให้มีการปฏิบัติตามแผนดังกล่าวอย่างเคร่งครัด นะคะเพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้ล่ะค่ะจึงได้เริ่มของการที่จะมีตัวของสภาพัฒนาการเมืองเกิดขึ้นนะคะแต่ก็สภาพัฒนาการเมืองนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถาบันพระปกเกล้านะคะก็สถาบันพระปกเกล้าใช่ค่ะ
อืม ครับ อ๋อเมื่อกี้ก็โยงกันเลยนะ วันก่อนนี่ก็ได้คุยกับท่านอาจารย์
ก็
รองศาสตราจารย์พระมหาดรหรรษาพูดคุยในแง่ของสถาบันพระปกเกล้าก็ไป
ค่ะ ฮะ
เป็นสถาบันที่ร่วมกันแล้วก็ทางตุลาการด้วย
ค่ะ
ในการจัดโครงการสันติศึกษาขึ้นมา
ฮะ
อันนี้ก็แหมใกล้เคียงเลยนะ
ฮะ
อืม
ฮะเพราะว่าทางสถาบันพระปกเกล้านั้นน่ะมีกิจกรรมเพื่อที่จะนำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาการเมืองให้เป็นไปในทิศทางที่ น่าจะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นในแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้นในจุดตรงนั้นเนี่ยสภาพัฒนาการเมืองก็เป็นหนึ่งนะคะหนึ่งองค์กรแล้วก็เป็นองค์กร
อืม
ตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ว่าที่จะต้องมีนะคะในปี 2550
อืมคล้ายๆกับสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเกิดเนื่องด้วยรัฐธรรมนูญ
ค่ะค่ะตรงนั้นก็เป็นลักษณะ เนื่องด้วยรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะคะซึ่งองค์กรตรงนี้เนี่ยสภาพัฒนาการเมืองตรงนี้นะคะก็เราได้มีเรียกว่ามีสมาชิกมาแล้วนะคะชุดหนึ่งนะคะอันนี้ก็สำหรับที่ทางตัวท่านเองเป็นสมาชิกครั้งนี้ก็เป็นชุดที่ 2 นะคะเป็นชุดที่ 2ค่ะอันนี้ก็เป็นชุดที่2ซึ่งในที่มาที่ไปของทาง
อืม อืม อ๋อเป็นชุดที่สองเลยนะ อ่า วาระครั้งละกี่ปีครับพี่
วาระละ4 ปีค่ะค่ะนะคะ
4 ปีนะอ๋อ
ซึ่งสำหรับ
รู้สึกจะอายุยืนกว่าสภาที่ปรึกษา
<laughs> สภาที่ปรึกษา 3 ปีใช่ไหมคะค่ะเพราะฉะนั้นในจุดตรงนั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้
<laughs> 3 ปี ครับ
เรื่องต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้มีความชัดเจนว่าทางสภาพัฒนาการเมืองก็ดีหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องในการที่จะหันมาดูแลหรือว่ามองดูคนที่จะมาเป็นผู้นำทางด้านการเมืองว่า
ครับ
เพราะว่าทำไมมองเป็นผู้นำทางการเมืองเนื่องจากว่า เขาต้องเป็นผู้นำเขาต้องเป็นรูปแบบเขาต้องเป็นตัวอย่างที่ดีถูกไหมคะ
อืม ครับ
แม้ตรงนี้เนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันเนี่ยคือพุทธศักราช 2550 จึงได้มีกำหนดเอาไว้ในหมวดที่ 13 ในเรื่องจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะคะในมาตรา 279 ซึ่งตรงนี้เนี่ยระบุไว้ในเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ละประเภทให้เป็นไปตามประมวลจริยธรรมที่กำหนดขึ้นเพราะฉะนั้นในแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยงานก็จะมีประมวลจริยธรรมนะคะ
อืม อืม
ของแต่ละส่วนงานตรงนั้นเนี่ยกำหนดไว้ในส่วนของสพม.เองนะคะก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่า
ครับ
เรามีหน้าที่ที่จะไปตรวจสอบคนอื่นหรือว่าไปดูคนอื่นเขาและตัวเองไม่มี
ไม่มี
ยิ่งต้องชัดใหญ่เลยว่าจะต้องมีจริยธรรมอย่างไรอย่างไรนะคะในจุดตรงนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ครับเหมือน ครับ
จริยธรรมเรื่องของคุณธรรมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยฐานสำคัญที่สุดต้องเน้นที่ศีลธรรม
ครับ
เวลานี้เนี่ยเรามักจะพูดกันแต่คำว่าคุณธรรม
คุณธรรมคุณธรรม
จริยธรรมแต่คำ
คุณธรรมแต่ผมไม่ทำ
แต่คำที่ไม่ค่อยจะพูดถึงกันคือศีลธรรม
<laughs> คุณธรรม ศีลธรรมเพราะว่า
นะคะ
คือ แต่มองในแง่อย่างสมัยพุทธกาลนี่เวลาพุทธองค์ส่งพระสาวก60รูปออกไปเนี่ยพระองค์ตรัสว่า
ค่ะ ค่ะ อันนั้นชัด
พรหมจรรย์ใช่ไหมพรหมจริยะก็เป็นคำว่าพรหมจรรย์ก็คือพรหมจริยะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ทีนี้หลักของพรหมจรรย์คืออะไรก็คือไตรสิกขานั่นเอง
ค่ะฮะ
แต่ทีนี้พอเรามาปัจจุบันเนี่ยเราไปเน้นที่คุณธรรมที่จริงคุณธรรมเกิดขึ้นจาก
ใช่
พรหมจรรย์เนี่ยหรือว่าศีลธรรม
อ่า
หรือจริยธรรม
จริยธรรม
เมื่อประพฤติตามศีลธรรมจริยธรรมหรือพรหมจรรย์แล้วจึงมีคุณลักษณะเกิดขึ้น
อือฮึอือฮึเป็นคุณธรรม
เช่น ขันติปรมังตโปตีติขาเนี่ยก็คือความอดทนอดกลั้นเนี่ยถ้าไม่มีศีลเนี่ยอด
อืม ค่ะ ก็ไม่อดอะ <laughs> ไม่อดแน่ทั้งอดทนทั้งอดกลั้นทั้งอดออมอะไรต้อง
ไม่เกิดขึ้น <laughs> ไม่อด ทั้งอดทนทั้งอดกลั้น
ไม่มีนะคะ
แล้วบอกเป็นตบะอย่างยิ่งเหรอนี่คือคุณธรรม
ใช่ ค่ะฮะ
แต่คนก็ไปเหมือนบอกฉันจะเอาหน่อไผ่แต่เวลาขุดหน่อไผ่มาแล้วต้องการจะปลูกเนี่ย
อือฮึ ฮะ ค่ะ
ไม่เอารากลง
อือฮึ
แต่เอารากขึ้นฟ้าแล้วเอายอดลงดิน
อือฮึ แล้วมันจะเกิด
แต่ว่ามานั่งจุดธูปจุดเทียนบูชาว่าขอหน่อไผ่จงเกิดเถิด
<laughs> แล้วมันจะเกิดผลอย่างไร
<laughs> เหมือนกับเราต้องการ
ใช่ไหมคะ ฮะ
คุณธรรมแต่ว่าศีลธรรมจริยธรรมไม่ประพฤติ
อือฮึ เราไม่นั่นสิฮะเพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเขาถึงต้องมีประมวลจริยธรรม
ครับ
นะคะประมวลจริยธรรมเนี่ยจะมีอยู่แล้วก็ในอาชีพต่างๆเขาเรียกว่ามีจรรยาบรรณ นะคะจากจริยธรรมก็ปรับมาเป็นจรรยาบรรณว่าจะต้องประพฤติปฏิบัติมีกรอบให้อย่างไรในการที่ต้อง
อืม ครับ แต่ที่จริงเขาวางก็วางถูกนะ
ดำเนินการ วางถูกแล้วฮะใช่
ผมว่าเขาวางถูกนะคือจรรยาบรรณนี่ก็คือมันต้องมาจากจริยธรรม
ค่ะ ฮะฮะ
หรือคุณธรรมก็คือต้องมาจากจริยธรรม
จาก ฮะ
แต่เราสื่ออาจจะไม่ครบบริบูรณ์หรือคนที่สื่อเนี่ยนะห้รือคนที่ถูกรับถูกส่งสื่อเนี่ย
ใช่ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได อือหือ
หรือผู้ที่ส่งสื่อไปให้คนที่รับสื่อเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจฮะเข้าใจไม่ตรงกัน
อันนี้คือคุณธรรมนะแต่คุณต้องไปประพฤติตรงนี้คือศีลธรรมจริยธรรมคุณถึงจะมาถึงคุณธรรมตรงนี้
อืมอือหือ มาสู่ตรงนี้ ถึงจะมาสู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องที่คงจะต้องฝากไปทางด้านระบบการศึกษา
อย่าง นี่ก็เข้ากับหลักสูตรของ
นะคะฝากไป ทางด้านระบบการศึกษา
อาจารย์มหา
ค่ะ
Dr.หรรษากับสถาบันพระปกเกล้าและก็ตุลาการ
ฮะ ค่ะก็พอดีตรงจุดตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนว่า เมื่อเดือนที่แล้วเมื่อวันที่ 28 นะคะ
ครับ
เราได้เดินทางไปลงพื้นที่ที่จังหวัดลำปาง
อืม ครับผม
นะคะในเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะดูซิว่าในพื้นที่เนี่ยมีประเด็นปัญหาอะไร
ครับ
ที่จะทำให้พัฒนาการทางด้านการเมืองเนี่ยไม่สามารถจะเดินหน้าไปได้ เราก็ได้พบจุดหนึ่งนะคะซึ่งก็พูดตรงกันนะในหลายที่พูดตรงกันว่า
อืม
มันยังมีระบบอยู่ระบบหนึ่งคือระบบอุปถัมภ์ ระบบอุปถัมภ์ของเราเนี่ยมันยังอยู่ทั้งในเรื่องของครอบครัว
อ๋อ
ในเรื่องของระบบราชการ แล้วก็ในเรื่องของระบบในสังคมเรานะคะ ในระบบของครอบครัวก็คือความโยงใยในความเป็นญาติในจุดตรงนั้นนะคะที่มีอยู่ก็ยังต้องอุปถัมภ์ค้ำชูกันอยู่
อืม
แล้วก็ปลูกฝังกันมา แล้วมันเหมือนกับว่าถ้าตรงจุดตรงนี้ถ้าบังเอิญญาติโยมเกิดไปทำอะไรที่มันบกพร่องที่มันไม่แน่น
อืม ครับ
ก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรกัน
ที่จริงที่จริง
หรือปกป้องปกปิด
ที่จริงระบบอุปถัมภ์นี่ดีนะเพราะว่าแต่มันขาดตัวหนึ่งใช่ไหมเขาเรียกว่า
จริงๆแล้วดี ดีค่ะแต่ว่ามันจะต้องเลือก ตัว
ขาดตัวศีลธรรมกับจริยธรรมหรือหลักง่ายๆก็คือหลักพรหมวิหารสี่
ที่ต้องไปโยงตรงนั้น
เรามีเมตตาเรามีกรุณาเรามีมุทิตาแต่เราขาดอุเบกขา
กรุณามุทิตา อุเบกขาตรงนี้เนี่ยคนไม่เข้าใจด้วย
ใช่ แต่ทีนี้
อุเบกขาเนี่ยคนไม่เข้าใจด้วย
เหมือนกับเรา ไอ้ผู้ส่งสื่อก็ส่งไม่ครบหรือผู้รับสื่อก็รับมาไม่ครบ
ฮะ ใช่ฮะ
มันก็เลยที่จริงอุปถัมภ์มันดีถ้าเราไม่มีพ่อแม่อุปถัมภ์มาเราก็ตายใช่ไหม
ฮะ ต้องคือมันต้องอุปถัมภ์ใช่เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องอุปถัมภ์แต่ว่ามันคงจะต้องบอกกันให้ชัดแต่เวลานี้เนี่ยในทางที่คิดไปสุดโต่งก็สุดโต่งไปเลยเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าระบบอุปถัมภ์นะไม่ดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม ครับ ที่จริงมันดี
คืออยากจะพูดตรงนี้เหมือนกันว่าอย่าไปถึงกับสุดโต่งแบบนั้นเพราะมันไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยระบบสังคมของไทยเราเนี่ยเป็นระบบที่ดี
อืม ครับ
นะคะเป็นระบบที่เอื้ออาทรต่อกันไม่ใช่ว่าเป็นในเรื่องของเฉพาะวัตถุอย่างเดียวเราไม่ใช่
อืม ที่จริงอยากจะเสริมพี่อุศนีตรงนี้เลยว่าเรามาใช้ต่อไปต่อมาต่อไปคนจะไม่ใช้คำว่าอุปถัมภ์
พื้นฐานทางจิตใจนะ ฮะ ฮะ
กลายเป็นเสียไปเลยเหมือนเราใช้คำที่จริงอุปถัมภ์เนี่ยถ้าสังคมเราไม่เป็นระบบอุปถัมภ์นะเราตายไปแล้ว
นี่ไงฮะ ฮะ ไม่ได้หรอกนะเราอยู่กันไม่ได้มาถึงทุกวันนี้หรอก
เราไม่สามารถอยู่ได้ แต่ควรจะไปตำหนิว่าระบบบ้านเราเนี่ยมันขาดศีลธรรม
ตรงนั้นมากกว่า
ขาดจริยธรรม่
ใช ถ้าเรามีตรงนั้นเราจะเข้าใจเลยว่าอุปถัมภ์กันแค่ไหนอย่างไร
อ่า ครับ
มันจะต้องมีขีดมีเส้นเหมือนกันฮะ
เหมือน เหมือนอีกอันหนึ่งมีที่พี่อุศนีที่เขาบอกว่าประชานิยมประชานิยมนะมันดีแต่ต้องเป็นประชานิยมที่มันมีศีลธรรม่
ค่ะ ใช
มีจริยธรรม
ใช่มันต้องอยู่บนฐานของศีลธรรม
ครับ เดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวคนกลัวภาษาไทยไม่กล้าพูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์หมดเลยนะ
นะคะของจริยธรรม ก็นั่นสิคะใช่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าระบบอุปถัมภ์ไม่ดีนะคะระบบอุปถัมภ์นั้นเป็นระบบที่ดีแต่อยู่ตรงที่ว่าฐานที่เราจะต้องนำมาใช้
เออ ครับ
นะคะที่มันเป็นตัวเชื่อมโยงในระบบตรงนั้นเนี่ย
อืม
มันต้องมีฐานของคุณธรรมนะคะฐานของจริยธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานของศีลธรรมนะคะที่เป็นกรอบว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรในเรื่องกรอบของศีลอย่างแค่ศีลห้าตรงนี้เนี่ยบางคนก็บอกโอ๊ยศีลห้าฉันก็ไม่ไหวแล้วอย่าให้ไปถึงในเรื่องธรรมะข้ออื่นเลยไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ใช่ อืม แค่ ที่จริงศีลห้ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมดถ้าไม่มีศีลห้ามันไปถึงอันอื่นไม่ได้
คงเป็น จุดเริ่มต้น มันก็ไปอย่างอื่นไม่ได้มันไปไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่า
ไม่ได้ แม่
อย่าเพิ่งไปกลัวซะก่อนจริงๆแล้วเนี่ยในลักษณะที่เราเป็นกันอยู่ในปกติของชีวิตธรรมดาเนี่ยมันก็อยู่ในศีลในธรรมกันอยู่แล้วนะพูดกันตรงๆใช่ไหมคะเราไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราไม่ได้ไปทำร้ายใคร
ครับ แม่ ครับ อ่า
เรานี่อยู่ในศีลในธรรมกันอยู่แล้วนะในความเป็นจริง
แหมเวลาจะหมดซะแล้ว
นั่นสิคะเพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้เนี่ยอยากจะเรียนว่า
<laughs> เดี๋ยว
ในที่ไปจังหวัดลำปางมาเนี่ย
ครับ
ได้ไปพบว่าเขาอ้างว่าในเรื่องของระบบอุปถัมภ์เนี่ยก็เลยทำให้ ผู้น้อยเนี่ย
อืม
คือจะต้อง แม้ว่าผู้ใหญ่ทำไม่ถูก
ก็ตอบสนอง
ก็จะต้ องตอบสนองหรือต้องคล้อยตามเพราะว่าต้องอยู่ในระบบที่ท่านจะต้องได้รับการอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันมิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องไปแก้ที่ระบบราชการว่าคุณจะต้องมีระเบียบระบบอย่างไรที่ชัดเจนนะคะในจุดตรงนั้นแล้ว
อืม ครับ อืม
วันที่ 17-18 นี้นะคะ
ครับ
จะเดินทางไปอีกที่จังหวัดเลย
อืม
นะคะจะเดินทางไปที่จังหวัดเลยก็จะไป รับฟังในเรื่องของสื่อว่าสื่อของจังหวัดเลยเนี่ยเขาบอกว่าน่ารักมาก
อืม
นะคะมีพลังในการที่จะช่วยกันขยายผลในเรื่องของการที่จะนำเรื่องของศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยไปสู่ภาคประชาสังคม
อืม
แล้วเพื่อที่จะได้
ครับ
ในสังคมต้องมีทั้งผู้นำทั้งผู้ตามใช่ไหมคะ
อ่า
เราปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าก็ต้อง จำเป็นที่ว่าผู้นำจะต้องทำตัวเองให้เป็นที่ศรัทธาของผู้ตามเป็นแบบอย่างที่ดีให้เป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็แน่นอนคือในเรื่องของศีลธรรม
ครับ ศีลธรรมจริยธรรม
นะคะจริยธรรมเพื่อไปสู่คุณธรรมนะคะในจุดตรงนั้นค่ะดิฉันคิดว่าสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คืออยากจะฝากให้ภาคประชาชนนะคะ
คุณธรรม อ่า ครับ
ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่มาช่วยกันเถอะค่ะเพราะว่าในเรื่องของ
สอดส่องหรือเปล่า
มาช่วยกันสอดส่องดูแล
แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็ส่งต่อ
ทั้งสอดส่อง ทั้งดูแล ตรวจสอบแล้วส่งต่อ
<laughs> ส่งต่อมาที่สภาพัฒนาการเมือง
นะคะ มาที่สภาพัฒนาการเมืองสถาบันพระปกเกล้านะคะที่ศูนย์ราชการ
อ่า อ่า
ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ช่วยกันนะคะเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราจะไปจับผิดจับถูกอะไรท่านผู้นำหรือว่าบรรดานักการเมืองทั้งหลายแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการที่มีคนคอยสอดส่องดูแลนั้นเนี่ยก็จะทำให้บรรดาท่านผู้นำเหล่านั้นเนี่ยท่านระมัดระวังตัวเองและจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ
ครับ เพื่ออุดช่องโหว่เนาะ
ใช่ค่ะ
แหมเสียดายจริงๆเวลาหมดซะแล้วเดี๋ยวต้องหาโอกาสเชิญมา
เด็กๆและเยาวชนจะได้มีตัวอย่างที่ดีค่ะ คงจะมีโอกาสหน้า
คุยในประเด็นเพราะว่ายังสภาพัฒนาการเมืองจะต้องมีไปอีกยาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อสังคมที่ดีของเราเพราะฉะนั้นคงต้องเชิญท่านพลตรีหญิงอุษณีเกษมสาร
ค่ะ
ณ อยุธยามาพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสภาพัฒนาการเมืองบ่อยๆนิดนึงนะครับอย่างนี้ก็เวลาเราหมดซะแล้วขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับวันนี้ขอมาแจ้งให้ทราบว่ามีอย่างนี้เกิดขึ้นนะขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขได้มีโอกาสได้เชิญท่านพลตรีหญิงอุษณีเกษมสันต์
ค่ะ
ณ อยุธยานะครับ ท่านเป็นสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองสพม.รองประธานคณะกรรมการการสื่อสารสาธารณะที่เป็นอิสระนะครับคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอนุกรรมการการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติในอนุกรรมการปปช.นะครับและก็เลขาธิการเครือข่ายภาคราชการและภาคประชาสังคม84องค์กรครับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไม่ได้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับค่อยพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาส นา น้ำรุ่ง เรือง เมือง
จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญาร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า 30 ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา 17:30 น.ทางช่อง TNN 2 True Vision 08